ครับกับรถบ้านอีกหนึ่งคันนี่คือ Innova ปี สองพันยี่สิบสอง และที่สำคัญคือปรับสภาพภายนอกมาให้เรียบร้อย เป็นปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นตัวพรีเมียม เครื่องยนต์ สองจุดแปด DIESEL หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆ เดี๋ยวผมพาดูครับ คันนี้เป็นรถปลดระวางมาได้มาสัก สองสาม วัน สามเก้าหนึ่งสาม ครับเพื่อนๆ ใครกำลังหารถบ้านนะ แล้วเฉพาะเป็นรถ เจ็ดที่นั่งแล้วเป็นทรงแวนเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยได้รับ การนิยมในส่วนของการใช้สอยเยอะมาก นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับมันสนุก และที่สำคัญมันเป็นรถอเนกประสงค์รถเจ็ดที่นั่งอ่ะมาดู ยางเป็น ขนาด สองหนึ่งห้า นะครับ ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆยางใช้ได้อีกปี สอง ปี ยาวๆไป คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันมาด้วยนะเพื่อนนะสเกิร์ตรอบคันแล้วภายในสวยมากอ่ะมาดู มาดูกันเลยแผงประตูนะครับจะเป็นใยสังเคราะห์อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกประตูสี่บานเป็นออโต้ทั้งหมดกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าทั้งหมด เบาะเป็นเบาะหนังเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ มาภายในครับมาดูเลขไมล์เลยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น กับ สามพันเก้าร้อยห้า กิโลเมตรที่ใช้ไปหน้าจอสวยๆแบบนี้เลย นะครับแล้วที่สำคัญคือเป็นรุ่นพรีเมียมก็จะมีนี่ครับเป็นตัวท็อปเขาจะมี cruise control นะครับรวมอะไร multifunction แบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของควบคุมเสียงแล้วก็บลูทูธฝั่งนี้ก็จะเป็นตั้งจอตั้งค่าหน้าจอตรงมอนิเตอร์ตรง มาตรวัดนะครับต่างๆส่วน คอนโซลกลางก็จะเป็นจอ สิบ นิ้วนะเป็นของ Toyota แท้เลย นะครับแอร์ก็จะง่ายใช้งานง่ายดายมาก นี่ มีในส่วนของ รุ่นนี้ยังไม่มี wireless charger นะเพื่อนนะ เกียร์ automatic <coughs> เป็นเกียร์ เดินหน้าหก speed นะครับก็คือเกียร์ออโต้หก speed นะเพื่อนนะแล้วก็ ส่วนในส่วนของการทำงานของ กล้องมองหลังพร้อมกับตัว นี่ครับการประเมินค่าในส่วนของการ คือรุ่นท็อปอะมันจะมีกล้องรอบทิศทางนะเพื่อนกล้องสี่ตัวเลยนะครับก็คือจะได้ตัวนี้เข้าไปด้วยตัวท็อปนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะเพื่อนนะทำงานง่ายนะครับ กุญแจได้มาครบเลยสองดอกครบๆนะครับ อ่ะมาดูโครงสร้างกันคันนี้เป็นไงบ้าง นี่เพื่อนมาดู ให้ดูสีให้ดูเลยนี่ครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเนี่ยคือรถเดิม เดิมมากๆนะครับแล้วก็ เป็นสีดำ metallic เผื่อใครหา สีดำอยู่นะครับเป็นค่อนข้างที่จะหายากหน่อยสีดำไม่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์เงินกับสีทอง แถวสองก็สามารถพับปรับนอนได้เลยก็คือพับเรียบได้แล้วก็จะมี ที่วางแก้ววางของให้เรียบร้อยแล้วเบาะเนี่ยไม่ติดกันนะครับเนื่องด้วยมันเป็นรถเจ็ดที่นั่ง เป็นรถแวนมันจะนั่งสะดวกสบายเพื่อนไม่นั่งเบียดกันนะครับเนี่ย หลังคาก็จะมีไฟ ambient light แต่แต่งสวยงามนะครับแยกแอร์ให้ซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้ได้มาชุดแต่งครบเลยมีสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้มาพร้อม ฝาท้ายเป็นเป็น โหมด manual นะเพื่อนนะกดหนึ่งครั้งเนี่ย ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> นี่ก็จะเด้งให้อย่างนี้แล้วก็เปิดอย่างนี้นะครับ <coughs> ภายในก็จะเป็นสามแถวแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับเพื่อนสภาพดูดีมาก สวยงามพร้อมใช้งาน ปิดก็ปิดแมนนวลเลย กล้องฝาท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับกล้องท้าย เห็นไหมพอเราปิดปุ๊บมันจะล็อกอัตโนมัติให้นะครับ ในส่วนของคันนี้มาดูเอกสารครับ นี่ อ่ะดูเอกสารครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ แล้วก็ เป็น Innova นะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าลำดับที่หนึ่งครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะเอามาให้เราได้เลือกไปใช้งานกันสำหรับรถ แวนหรือรถครอบครัวหรือรถเจ็ดที่นั่งนะครับ Innova อีกหนึ่งคันปี ยี่สิบสอง ราคาแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ใครอยากได้โทรมา สวัสดีครับ
แล้วว่าไอ้ไรโชเพคนที่เขาหามีแต่คนโลเลอยากจะเจอของแท้มันจะมีบ้างไหมคนที่คอย take care ไอ้ไรโชว์ทั้งเพเธอมาทำใจโซซัสโซเซคนไม่ไรทุกเทแล้วก็ใจดวงนี้ยังมีคนดูแลมีตังจะพาน้องสาวไปเที่ยวห้างอย่าพาน้องสาวไปเที่ยว อยู่แก่ จะสมบูรณ์มาเลตาน้องสาว